นะครับงั้นท่านผู้ที่ฟังอยู่ก็ อย่าเชื่อหมดนะอันนี้คือผมเจอของผมอย่างนี้ทีนี้กำลังจิตของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความแตกต่างบางคนจิตแข็งจิตแน่นมากนะครับแต่บางคนจิตนุ่มนวลจิตอ่อนก็ต้องไปพิสูจน์ทราบเอาเองนะครับแต่ว่าถ้าทำแล้ว ทำแบบผ่อนๆเออมันก็ดีนะถ้าเกิดคิดว่าถ้ามันจะเกิดอันตรายกับเขาเราจะได้ไม่ต้องมาไม่สบายใจทีหลังอย่าง ญาติพี่น้องเราตายเนี่ยหลุดมาใหม่ๆจากร่างมนุษย์ มันก็เป็นร่างวิญญาณน่ะนะกำลังต่างๆเขายังไม่ค่อยมีหรอกครับถ้าอย่างไปงานศพแล้วก็ส่งแบบผ่อนๆไหลเอื่อยๆไปหาเขายิ่งยิ่งใหม่ด้วยก็ยิ่งต้องแปลงเลยอ่ะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรดดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าลงมาส่งเป็นอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้าและสิ่งที่ต้องการให้กับผู้ตายเราก็อธิษฐานเนี่ยนั่งฟังพระสวดกุศลาเราก็นั่งเบิกบุญเราส่งส่งส่งอยู่อย่างนั้นนะครับเขาก็จะ รับได้คือที่ไม่เขาเรียกอะไรผีน้องใหม่มันยังแปลงไม่เป็นน่ะยังรับไม่ถูกแต่ถ้าได้เป็นวัตถุเป็นอะไรที่เขารู้จักเขาก็รับได้ไงจนกว่าเขาจะมีประสบการณ์สักพักตอนนี้ส่งแต่บุญเขาก็รับได้เลยครับงั้นตรงนี้นี่คือประสบการณ์ที่ผมพบมีอีกอันนึงเตือนเป็นอาจจะลึกลับไปสักนิดนึงนะก็มีจิตวิญญาณที่ต้องบอกว่าเขาถูกบังคับสั่งมาให้มาทำร้ายอ่ะมาทำร้ายผมทีนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นสปายมาคอยแอบดูอยู่นะครับไอ้เราก็สงสารเป็นผู้หญิงกับผู้ชายมาแอบดูอยู่ว่าผมทำอะไรผมเห็นเขาถูกบังคับด้วยอาคมเข้าไว้ก็เออสงสารอัดบุญให้เต็มที่เลยหวังว่าเขาจะหลุดจากอาคมและเขาจะได้ไปสู่ที่ดีผลปรากฏว่าเป็นไฟลุกท่วมตัวเขาหมดเลยตั้งใจอัดมากเลยนะครับอัดว่าอัดบุญให้นะกลับเป็นไฟลุกท่วมร้องโหยหวนเลยซึ่งอันนี้มันก็กลายเป็นว่าอะไรผิดเจตนานะจนต้องเปลี่ยนใหม่คือผ่อนจิตลงมาหนึ่งดับไฟก่อนสองอุทิศบุญให้แบบผ่อนลงไปเท่านั้นเองกลายเป็นอาหารเป็นน้ำดื่มกินกันใหญ่เลยหิวโหยอย่างที่สุดก็เลยตอนนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วเขาก็บอกว่าเขามาจากเชียงใหม่ทั้งผัวเมียรถคว่ำตายก็ถูกเก็บวิญญาณไป เลี้ยงไว้ใช้งาน ผมก็เลยถามว่าอยากกลับบ้านไหม เขาก็บอกว่าอยากกลับตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้วยกมือไหว้ใหญ่เลยดีใจนะดีใจที่หลุดเป็นอิสระโอ้น่าสงสารครับร่างเขาเองญาติพี่น้องเอาไปเผาเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าตัววิญญาณอย่างว่านะญาติพี่น้องเขาไม่รู้ ไอเราก็มาเจอโดยบังเอิญก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวส่งกลับบ้านให้นึกถึงบ้านนะอยู่ตรงไหนอ่ะนะแล้วก็บอกเตรียมตัวนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ด้วยผมก็อธิษฐานเลยลูกขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดแผ่บุญบารมีของพระองค์ท่านลงมานำวิญญาณทั้งสองนี้กลับสู่บ้านของเขาด้วยเถิดเท่านั้นเองวัดไปเลยงั้นตรงนี้มันเป็นเหมือนยังไงล่ะเป็นเกร็ดย่อยดีกว่าเนาะ ว่าการอุทิศบุญถ้าให้กับวิญญาณระดับล่างที่เป็นเปรตอสุรกายสัมภเวสีท่านอย่าเพ่งจิตนะครับอย่ารวมกำลังจิตให้เป็นสมาธิ เอาแบบนึกเอาผ่อนๆเหมือนเราใจลอยนี่แหละนะแล้วก็สาดให้ไปแบบนี้เขาจะรับได้สุขสบายแล้วก็ยังไงดีมันไม่รุนแรงเกินไปอะนะไม่รู้จะใช้คำไหนดีนี่คือสิ่งที่ผมพบโดยที่ไม่คิดมาก่อนโอ้มาก่อนนี้อัดเอาอัดเอานะครับแต่ถ้าเราให้กับกลุ่ม เยอะๆนะก็เหมือนเราสาดแบบกระจายนะครับที่เนื่องจากว่ามีปริมาณมากแล้วเราสาดกระจายอย่างนั้นถ้าเราจะรวบรวมกำลังจิตก็พอได้ครับสาดให้ทั้งวัดเลยสาดให้ทั้งภูเขาเลยสาดให้ทั้งตลาดเลยอย่างนี้อัดมันกระจายกระจายก็คือ มันไม่รุนแรงไปจุดใดจุดหนึ่งนะฮะ แต่ตอนที่ในวัดดอนตูมที่ผมอัดนะคือเขาล้อมผมอยู่ใกล้ๆไงผมก็อัดตูมออกจากล่างแบบให้ที่อยู่รอบๆเนี่ยเท่านั้นเองกระเด็นนะแต่ถ้าสาดไปทั้งวัดมันก็เหมือนไฟฉายนะที่ลำแสงมันบานนะนะครับแสงที่ไปในแต่ละจุดมันก็ไม่ไม่แจ่มเท่าไหร่ใช่ไหมครับมันก็เข้าลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะฮะนี่คือการอธิบายเปรียบเทียบนะครับท่านใดมีตาดีมีหนทางพิสูจน์ทราบก็ลองไปพิสูจน์ดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดนี้มัน จะตรงกับที่ท่านพบไหมนะผมพบอะไรผมก็เล่าไปเรื่อยไปนะครับแต่บางอย่างก็อาจจะลี้ลับปนบ้างนิดหน่อยก็พยายามเลี่ยงครับเพราะว่าอยากจะจับเป้าว่าการบรรยายที่เอามาเผยแพร่เนี้ยจะเอาจับจุดตรงเรื่องของบุญกุศลการเบิกบุญอุทิศบุญแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ส่วนที่ลี้ลับทำไมจำเป็นก็จะพยายามไม่ไม่เอามาเพราะว่ามันก็ดาบสองคมนะครับว่าไปพูดเรื่องที่เกินกว่าที่คนทั่วไปจะรับรู้ได้นะฮะงั้นเป้าหลักที่ในการพูดก็คงจะจับแค่ประเด็นของประสบการณ์วิญญาณแล้วก็การอุทิศบุญที่จะเอาให้กับทุกคนนำไปใช้ประโยชน์นะครับครับนี่ก็คือวิธีการกำหนดจิตในการอุทิศบุญครับสวัสดีครับ